คันนี้มีความพิเศษกว่าคันอื่นที่เต็นท์ตรงไหนคะ
สวัสดีครับ ส้มไม่สวัสดีเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอเค คันนี้ครับมาเข้ามา
มาเลย
คันนี้เป็นรุ่น V-Cross นะครับก็คือรุ่นขับเคลื่อน4ล้อครับ นะจ๊ะมาดูนี่มา ได้เบาะหนังด้วย
ใช่
เบาะดำด้ายแดงดูแลง่ายสปอร์ตซิ่งซิ่งเลยนี่ อันนี้คือถ้าเห็นปุ่มเนี้ยในรถ Isuzu โฉมแบบนี้ปุ๊บ รู้เลยครับ ว่าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งอ่ะอย่างตัวอย่างอ่ะส้มยังไม่ต้องไปไหน
ได้ค่ะ
ยังไม่ต้องไปถ่ายปุ่มควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยยังไม่ต้องเอาตรงนี้ก่อนนะใจเย็นๆนี่นะ ถามว่าเราขับมาจากเต็นท์เราก็อยู่ในเมืองถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมขับมาจากออฟฟิศเราเนาะมาถ่ายเนี่ย
ใช่
ก็ประมาณสักกิโลครึ่งถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
เอ้ยก็เราก็ขับในเมืองปกติก็ 2 high ก็คือ2 high
อ่า
นะครับ ต่อมาครับต่อมาสมมุติฝนตก สมมุติแล้วกันเนาะ
ค่ะ
หน้าฝนฝนตกกลัวถนนลื่น นะครับ เราก็สามารถปรับเป็น4 high ได้ ซึ่ง 2 high กับ
อืม
4 high เนี่ยเขาใช้ เป็นเกียร์ที่สามารถใช้ทำความเร็วได้ปกติ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้สมมุติว่าน้องแอดมินส้มจะเข้าป่าลึกๆก็ค่อยปรับเป็น
อ่าฮะ
4 low
ค่ะ
นะจ๊ะโอเคข้อมูลพวกนี้ที่พูดถึงเนี่ยที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่เนี่ยศึกษาข้อมูลพวกนี้ไม่ยากครับในอินเทอร์เน็ตมีมากมายเลยคราวนี้เรามาว่ากันที่สภาพกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้เป็นรุ่นปี 2017 แท้ๆครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะ จ๊ะ บอกราคาให้ด้วยป่ะ 448,000 บาทเน็ตๆครับ
โอ้ยรีบแจ้งเลยเหรอ
ถูกต้องครับไม่ว่าจะสดหรือผ่อนขายเท่ากันเลยครับ 448,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนออกรถ 8,800 ส่ง 6 ปีเดือนละ 8,900 กว่าบาทนะครับ จะไปถ่ายต่อยัง
จะไม่ถ่ายต่อแล้ว
พี่อ่ะยังไม่อยากลงจากรถเลยส้ม
ทำไมอ่ะ
แอร์หนาวหนาวเลย
อ้าวแล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงพี่อ้นอย่างเงี้ย
มันดูตรงพี่ก็คงไม่ ดูไม่ออกถูกป่ะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
รบกวนครับน้องแอดมินก้มลงต่ำๆดูน้ำทิ้งแอร์ก็รู้แล้วครับว่าจริงไม่จริง
นี่ มาดูหลักฐาน
ส้มค่อยๆก้มนะถ้ามีเสียงก๊อบแก๊บอันนั้นคือ
หัวเข่าค่ะ
เสียงหัวเข่านะครับ
อือหือช่ำๆพี่อ้น
ถูกต้อง
นี่นะคะน้ำทิ้งแอร์
นะโอเคป่ะเฮ้ยมาไหนๆก็ไหนๆพี่ก่อนจะลุกไปไหนเว้ยมาเข้ามานี่หน่อยมาอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ได้
อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะส้มเอ้ย เข้ามานี่มา
จ้ะ
เลื้อยเลื้อยเข้ามาเลื้อยเลื้อย เลื้อยเลื้อยส้มเคยเลื้อยปะ
ไม่เคย
อ๋อ อ่ะส้มค่อยๆเลื้อยมานะคันนี้ตัว Z เขาก็จะได้ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง นะครับรับโทรศัพท์โน่นนี่นั่นต่างๆที่พวงมาลัย
ใช่
นะจ๊ะเป็นออปชั่นมาตรฐานของเขาเลยเนาะ
ค่ะ
ปุ่ม Terrain Command ก็คือตัวขับเคลื่อนขับระบบขับเคลื่อนก็ชี้บอกไปเบื้องต้นแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
นะครับส้มถามทีคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่อยากตอบอยากตอบ
พี่อ้นคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่
74,800 กว่ากิโลขออนุญาตพูดง่ายๆเลยไมล์ยังไม่ถึง 75,000 เลยครับ นะจ๊ะและเวลาคนจะซื้อรถไมล์น้อยไมล์เยอะไม่สำคัญเท่าอะไรครับ
เท่าไมล์แท้ค่ะ
เท่าว่าไมล์แท้หรือเปล่าถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคอันนี้ประวัติศูนย์ปกติทุกอย่างตรวจสอบได้หมดโอเคป่ะ
โอเค
ก่อนซื้อเข้าทุกคันเราทุกอย่างละเอียดมากๆเอาละเดี๋ยวไปเจอกันต่อ
ดำดุดุ สวยมากๆหน้าเขาหล่อจริงๆค่ะคันนี้
มา ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
<laughs>
เนี่ยพี่อ้นเจ้าของเดิมอ่ะเมื่อตอนปีใหม่เขายังโทรมาแซวหนูเลยนะ
ว่า
ว่า989เนี่ยได้เล่นไหม
อ๋อเออใช่พูดถึงเรื่องทะเบียนโอเคขออนุญาตก้มแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเคทะเบียนอันนี้ไม่ได้ให้นะครับ เจ้าของเดิมก็ต้องทำเราต้องทำเรื่องสลับป้ายคืนเจ้าของเดิมนะครับทีนี้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ลูกค้ามาซื้อเราอะเนาะ
ใช่
เราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพมหานครให้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคป้าแต่แค่จะพูดว่าตอนที่เรารีวิวขออนุญาต ใช้เลขเดิมไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ไม่งงนะครับ โอเคป้า
ไม่งงจ้า
เพราะว่าเต็นท์เราอยู่กรุงเทพไงนึกออกป้า
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยตอนที่ซื้อรถพี่เขามาเนี่ยเลขเดิมเนี่ยเลขมงคลของพี่เขาเนี่ย มันอยู่ระหว่างการเขาเรียกอะไรต้อง ดำเนินการเรื่องเลขทะเบียน
อ่า
นะครับโอเค
ค่ะ
อ่ะถ่ายเลยส้มเอ้ย
อือหือดำดุดุ
ดำดุดุ ล้อเดิมจากโรงงาน18นิ้วนะครับ แล้วก็ ยางใหม่ๆนั่นแปลว่าออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนอกจากเติมน้ำมันกับ
ผ่อนค่ะ
ใช่ครับเพราะถ้าไม่ผ่อนเดี๋ยวรถจะไม่อยู่บ้านครับ
<laughs>
ถูกไหมอ่ะ
ใช่
นะจ๊ะแต่ถ้าลูกค้าหลายๆท่านที่เขาไม่สะดวกที่จะผ่อนเนาะ ก็ซื้อเงินสดในการลูกค้าซื้อเงินสดก็ไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรเพิ่มเติมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ 8,000 บาท โอเค
โอเค
รถเจ้าตัว V-Cross เนี่ยโอเครูปลักษณ์ภายนอกเขาก็จะเหมือนตัว Highlander ขับ 2 ยกสูงทั่วๆไปนั่นแหละแต่เขาก็จะเพิ่มสติกเกอร์ 4x4 มาให้ด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวญาติจะไม่รู้ว่าเป็น 4x4
ใช่ค่ะ <laughs>
ทำไมอ่ะ <laughs> ถูกไหม
อ่ะเดี๋ยวญาติจะไม่รู้
เดี๋ยวญาติจะไม่รู้
ใช
นะจ๊ะอยากเปิดให้ดูทุกอย่างเลยน็อตไม่มีขยับเลยเนี่ยแต่
่ ใช่แล้ว
อ่ะให้ส้มเดินไปก่อน
ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเจอพี่ท้ายรถนะพี่อยากเปิดท้ายให้ดูก่อนเลย
ได้เลย
ไปดูหน้าดูอะไร นะตามสบาย ตามสบายตามสบาย
สีดำฉ่ำๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ช่ำช่ำดุดุ นะจ๊ะ ไม่ 74,800 กว่าโลแท้แท้ ไม่มีคำว่าโกงเลขไมล์กรอเลขไมล์เอาบอกตรงๆนะเลขไมล์แค่นี้ไม่รู้จะไปกรอทำไมครับนึกออกป่ะ
ใช่
รถปี17เงี้ยมัน 6-7 ปีแล้วอะนึกออกป่ะไม่
ค่ะ
70,000 กว่านี่โคตรน้อยเลยเราพูดกันตามข้อเท็จจริงเนาะ
จริง
นะครับแล้วก็ไอ้น้อยไม่ว่ามันแท้ด้วยไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ นึกออกไหมอะ
ค่ะ
นะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวพี่เปิดระหว่างที่น้อง แอดมินเดินเดี๋ยวพี่เปิดฝากระโปรงหน้าทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันท้ายกัน
ได้เลย
มา
เอาวันนี้
คันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่ช็อคอัพ ค้ำฝากระโปรงมาเรียบร้อยนะครับใส่ของแพงมาด้วยนะครับ
ใช่
ก็มันก็จะง่ายหน่อยเวลานี่ไงอ่ะตัวอย่างนะ
นี่
ก็ไม่ต้องไป หยิบอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
เนื้อออกมา
ใช่
นะครับ
เปิดสบายเลย
โอเค ส้มเข้าไปใกล้ๆ
จ้ะ
sample ซะหน่อยโชว์น็อตไม่ขยับก่อนเลย
เอาได้
แล้วเดี๋ยวพี่ไปรอท้ายรถนะ
ได้เลยค่ะ
ทำไมเราไม่ถ่ายหน้าก่อนเลยวะ งงปะ
เอาไหม
อ่ะได้อ่ะถ่ายก่อนเลยก็ได้ไม่มีประเด็นได้หมด
นี่นะคะน็อตไม่มีขยับ
คือรถมือสองอ่ะถ้าได้ชื่อว่าน็อตไม่ขยับสักอย่างอ่ะลูกค้าสบายใจได้ 1,000,000% ละ นะ นี่ดู plate ต่างๆอีซูซุดูง่ายครับจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ตำแหน่งอยู่แถวๆนี้แหละนะ นี่ หัวหมุดนะครับแต้มชมพูนะ mark โรงงานนะ marker โรงงานยังอยู่เลย
ใช่
โอเคป่ะ
ค่ะ
เนี่ยดูส้ม
จ้ะ
รบกวนหน่อยวะเข้าไปใกล้ๆแล้วถ่ายเลขตัวถังให้ลูกค้าเห็นเลย
ได้เลย
MP1 TFS นี่ นะครับ 85 JHG 000661ดูเลย เครื่องยนต์ต่างๆเดินเรียบๆนิ่งๆ 3,000 ซีซี เกียร์ธรรมดานะครับ
รถทุกคันที่เต็นท์นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครบถ้วนเลยใช่ไหมส้ม
ใช่แล้วค่ะ
ที่เราเปลี่ยนให้เขาทุกอย่างทั้งที่เขาไม่ได้ขอเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่า
เพราะยุ่งหรือว่า
เอาไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
เป็นน้ำจิตน้ำใจของทางเรา
ไม่อยากเรียกว่าโปรโมชั่นเพราะว่ามันทำให้ทุกคัน คือเจตนาเราอะเวลาขายรถอะเราต้องการที่ให้ลูกค้าที่พูดง่ายๆอะออกรถไปอะแล้ว ใช้คำว่ายกเว้นลูกค้าจะไปทำอะไรเองอะเนาะ
ค่ะ
คือเอาว่าออกรถไปในสภาพใน ตัวรถที่พร้อมใช้งานได้เลยนึกออกไหมครับไม่ต้องไปจุกจิกอะไรแล้วโอเคป่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นยกเว้นลูกค้าบางท่านอยากจะไปเปลี่ยนเครื่องเสียงเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปตาม อัธยาศัย
ใช่แล้ว
โอเคป้าส้มรบกวนเข้ามาหน้าห้องเครื่องอีกที
จ้า
ทำไมเต็นท์เราทุกคันเวลาเรารีวิวเราจะเน้นมากในเรื่องห้องเครื่องเดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดู
อ่ะ
อ่ะเข้าไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดู โอเค เข้ามายัง
มาแล้ว
เอ้ย อ่ะพี่จะบอกอย่างนี้ครับนี่คือรถมือสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แปลว่ามันต้องผ่านการขับขี่การใช้งานมาแล้วใช่ไหม
ใช่
รถรุ่นเดียวกันเนี่ย เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนคันละมั้งเราก็ไม่รู้นะ ออกรถไปคิดว่า สภาพมันจะเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนค่ะ
ในความเป็นจริงก็ไม่เหมือนกันถูกไหมส้ม
ถูกต้อง
และลูกค้าครับถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรามาไล่กันก่อนนะ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมในคลิปรีวิวของเราน่าจะประมาณสัก20นาทีได้นะโดยประมาณนะ estimate ประมาณนั้น ทำไมเราถึงต้องรีวิวละเอียด ก็เพราะเราคัดแต่รถสวยไงครับ
ใช่
โอเคพอนึกภาพออกยัง
ค่ะ
ก็เพราะเหตุผลที่ว่ารถออกไปเป็นพันเป็นหมื่นคันจากป้ายแดงเนอะถึงเวลาผ่านไป5ปี6ปี7ปี8ปีก็ว่ากันไป มันสภาพมันไม่เหมือนกันสักคันอะ
ใช่แล้ว
พอนึกภาพออกไหมฮะ
ค่ะ
นั่นแหละ อย่างเราอย่างเงี้ยเรากล้าพูดว่าเราเล่นรถสวยเราคัดรถสวยมันเวลาพูดแล้วมันพูดได้เต็มปากเต็มคำ
ใช่
นะครับเฮ้ยส้มวนขวามั่งเว้ย
ได
เดี๋ยววน้นี้อีกรอบมันจะดูแปลกๆนะส้มนะ วนครบอีกรอบนี่จะดูมันจะดูแปลกๆนะส้มนะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะส้มวนไปทางขวาแวะล้อไหนก็ได้เอาตามอัธยาศัยปะ
ล้อหลังได้ไหม
ส้มจะเอาล้อไหนก็ได้ยกไปล้อเล่นนะ
<laughs>
นะเต็มที่เต็มที่นะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมาดูล้อกัน
แม็ก18โรงงานนะครับ ยางใหม่ๆอธิบายง่ายๆอย่างน้อยลูกค้าประหยัดค่ายางไปอย่างน้อยๆนะน้อยๆก็ต้องมีแต่ 20,000 นี่คือข้อเท็จจริง โอเคป่ะ
ค่ะ
ถ้ามองราคาตัวรถคือถามว่ารถอย่างเงี้ยเวลาเราซื้อขายกันอะถามว่าเรายังไม่ทำอะไรให้เลยก็ได้เราเน้นขายแบบถูกกว่านี้นิดหน่อยเป็นทำได้ไหมมันทำได้หมดอะแต่เราอยากจะขายรถในสภาพที่ลูกค้าออกรถไปแล้วแบบเดินหนีไม่ออกอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นึกออกป่ะเสียงของการเดินหนีไม่ออกขาสั่นๆเสียงไงส้ม
งึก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 
เสียงปัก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 นี้หรอส้ม
<laughs> ใช่
ส้มนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ
นี่นะคะยางใหม่ๆ
ถ้าได้ยินเสียงก๊อบก๊อบอันนั้นเสียงหัวเข่านะครับ
อือหือชัดเจนค่ะ
ตอนก้มนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
ส้มถ่ายติ๊กเกอร์4x4ด้วยเดี๋ยวญาติลูกค้าไม่รู้
อ๋อได้
แล้วไม่ต้องกวนตีนนะบอกเข้ากับ16ไม่เอานะ ไม่เอานะส้มนะ
<laughs>
ไม่เอานะโอเคป่ะ
เดี๋ยว ซื้อติ๊กเกอร์มาแปะคำตอบให้ค่ะ
เท่ากับเท่าไหร่
16
แล้วมันจะเป็นติ๊กเกอร์อะไรดูป่ะพี่บอกให้
อ่ะ
แม่งติ๊กถูก
เออจริง <laughs> สิบ
นึกออกป่ะโอเคป่ะอันนี้เราได้สาระกันพอสมควรแล้วเนาะ
สี่สี่16
แล้วก็มีคนติ๊กถูกนะครับโอเค เรื่องทะเบียนพูดไปแล้วเนาะ
พูดไปแล้ว
ว่า สับเลขทะเบียนให้เป็นกรุงเทพตอนโอนรถดำเนินการโอนรถยนต์ให้ลูกค้าทีเดียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคมา ดู สภาพ ด้านท้ายกันครับ
อือหือ
เสียงอะไรอ่ะส้ม
ลอนสวยกริบ
อ๋อพี่นึกว่าส้มหิว
อือหือเลย
อือหือเลย
นี่มาดูสันกันนะคะ
เลี่ยมเลี่ยม คันนี้ต้องบอกว่าเป็น 4 wheel คันเดียวในเต็นท์เลย
ใช่
ที่เต็นท์เราไม่ได้มี 4x4 เท่ากับ16ได้ถูกอย่างเงี้ยนะไม่มีมีคันนี้คันเดียวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเหตุผลรู้ว่าคืออะไร
คืออะไรคะ
จริงๆอะอยากมีหลายๆคันนะพูดตรงๆนะ
อ่า
แต่ตัว 4 wheel เนี่ยหรือ V Cross เนี่ยถ้า Isuzu เราก็เรียก V Cross อะเนาะ
อ่า
เอาเป็นว่า 4x4 4 wheel อะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นรถที่ โดยข้อเท็จจริงแล้วอะมันหารถสวยยาก
อ่า
โอเคไหม
ค่ะ
มันหารถสวย ค่อนข้างยากละกันพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่างคันนี้ได้มาผมบอกจริงๆนะผมโคตรดีใจเลยถามว่าไม่ได้ดีใจเพราะที่ขายได้เพราะเราก็กำลังรีวิวขายอยู่ก็แปลว่ายังไม่ได้ขายถูกต้องไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่มันดีใจตรงที่ว่าถ้าลูกค้า1คนหรือ1ครอบครัวที่กำลังหารุ่นนี้อยู่ผมเชื่อว่าเห็นสภาพตัวจริงของคันนี้หรือแม้กระทั่งดูรีวิวรถคันนี้จบผมเชื่อว่าเดินหนีไม่ออกขาสั่นเสียงขาสั่นขออีกที
ปัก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  <laughs> ใช่
อันนี้ขาสั่นแบบช้าๆหรอ โอเคเหตุผลทำไมเราถึงกล้าพูดว่าเดินหนีไม่ออกเพราะอะไรครับเพราะในคลิปรีวิวที่ลูกค้าจะดูจนจบนี้
<laughs>
จะเป็นเวลาประมาณ 10-20 นาทีที่คุณไม่เสียดายเวลาในชีวิตโอเคไหมครับ
ค่ะ
โอเคเพราะว่าเรารีวิวผมกล้าพูดว่าโคตรจะละเอียด
ใช่แล้ว
โอเคบอ อ่ะมาเมื่อกี้เห็นหน้าชัดๆน็อตไม่ขยับกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้านท้ายนี้เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
ส้มเอ้ย มาส้มเดี๋ยวหักเงินเดือน 200,000 ของแกเลยเข้ามานี่อีกหน่อย
อะไรคะ
เอาให้ละเอียดเลยปะโท
อ่ะ
นี่มาดูสันดูอะไรให้ลูกค้าดู นะสันซ้ายขวาดูให้ละเอียดเลยเพราะว่าลูกค้าเราหลายๆท่านอยู่ไกลเนาะ
อืม ใช่
อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ให้เขายิ่งดูละเอียดยิ่ง ดี
ใช่แล้ว
นะจ๊ะ
เมื่อกี้ฝั่งขวานะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายจ้า
และเดี๋ยวจะไปดูฝั่งขวาหรือซ้ายกันต่อดีน้องแอดมิน
เมื่อกี้เปิดมาเราดูฝั่งซ้ายกันไปแล้วนะ ไปดูฝั่งขวากันบ้างค่ะ
เราต้องดูอีกทั้งสองฝั่งครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้แกะตะเข็บโชว์เลย
ใช่แล้ว
ของแท้เราต้องแกะตะเข็บโชว์ครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจได้ 1,000,000% โอเคไหม
โอเค
ว่า รถคันที่ลูกค้าหมาย วอนอ่ะ
อ่ะ
หมายปองปะ
ใช่
หมายปองจะซื้อจะดูอยู่เนี่ยไม่มีพูดภาษาชาวบ้านว่าไม่โดนหลอกอ่ะ โอเคปะ
อือหือค่ะ
มาส้มมา
นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันนะคะ
อ่ะ เปิดแอร์เบอร์หนึ่งพอมันหนาวมา
จริงแอร์หนาวจริงคันนี้ฉ่ำ
ก่อนที่พี่จะไปแกะตะเข็บให้ดู
ค่ะ
รบกวนน้องแอดมินถ่ายสภาพภายในดูน็อตไม่ขยับดูเบาะหนังดู ดูอะไรก็ดูไปเลย โอเคป่ะ
ต่างๆหล่อทุกเหลี่ยม
หล่อทุกมุม ถ้าเป็นผู้ชายคันนี้หล่อป่ะส้ม
หล่อมาก
บุคลิกเขาจะประมาณไหนประมาณไหนประมาณไหน
ดุดุดัน
ดุนี่คือ
สีดำไงมันดู
อ๋อ ไม่ใช่ตะคอกโวยวายไม่ใช่นะ
ใช่
อ๋อ
นี่นะคะเบาะหนังดำด้ายแดงค่ะ
มาส้มเอ้ยรบกวนหน่อยวะนี่ไปถ่ายพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะแล้วก็ ถ่ายเลขไมล์ด้วย
นี่นะคะ
นะ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับ
ครับ
คุณลูกค้าครับ
เขาจะตอบได้ไหมเนี่ย
ฮะ อ๋อ ไม่พี่จะบอกอะไรรู้เปล่า
<laughs> อะไรคะ
ให้ที่ให้ถ่ายเลขไมล์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะพี่เชื่อว่ามันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลของการประกอบการตัดสินใจ
อ่า
โอเคไหมและที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ก็เหมือนที่พูดไปตอนแรกอะ ไม่เยอะไม่น้อยมีผลอันนี้ไม่เถียงแต่สำคัญกว่านั้น มันคือไมล์แท้ไหม
ใช่
อ่ะเข้าไปสิเข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่นะจ๊ะ 74,878 กิโลเมตร
ไม่ใช่กิโลกรัมนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs>
ต่อมาเมื่อกี้จริงๆน้องเขาถ่ายน้องแอดมินซ่อมเนี่ย <laughs> น้องซ่อมก็ถ่ายน็อตไม่ขยับแล้วถูกไหม
ใช่
จริงๆอ่ะพี่จะบอกว่าถ้าถ่ายน็อตไม่ขยับแล้วอีพวกนี้ไม่ต้องแกะยังได้เลย
จริง
โอเคไหมแต่
แต่ก็ต้องแกะ
เพื่อความ เพื่อความสบายจุยของลูกค้านะครับโอเคไหม
ใช่ค่ะ
ว่าไม่มีชนเบาชนหนักพี่ความตุยหาเหวอะไรทั้งสิ้นโอเคป่ะ มีความตุยด้วยนะวัยรุ่นป่ะความตุยไม่มีความตุยใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เหมือนคำตุย
ดูตะเข็บนอกตะเข็บในก็รู้แล้วเข้าใจป่ะ
เดิม
เก็บก่อน ส้มสะกิดทำไมอ่ะ อ๋อส้มจะเดินไปทางไหนเหรอ ตามใจส้มเลยเอาวนทางนี้ก็ได้อะไป
วนหลังอะคะ
เอาวนหน้าก็ได้ไปวนทางไหนก็ได้แล้วแต่ส้มเลยพี่เห็นส้มสะกิดพี่ก็ตกใจ
โอเค
ทำไมหิวหรออะไรเงี้ย
<laughs>
ตกใจหมด
หิวอีกแล้วเหรอ
ส้ม พี่ถอยให้หน่อยไหมจะได้เดินง่ายๆเอาไหม
ได้ค่ะ
ส้มเอ้ย
จ้า
ย้ำระหว่างรอพี่ถอยแป๊บนึงนะ
จ้า
ย้ำราคากับลูกค้าอีกที
เงินสด
448,000 บาท
สำหรับลูกค้าที่จะผ่อนนะคะออกรถ 8,800 บาทส่ง 6 ปีแค่เดือนละ 8,900 บาท ย้ำนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว
นอกจากอะไร
นอกจากเติมน้ำมันกับผ่อนค่ะ
ถูกต้องครับ
<laughs>
เมื่อกี้ตอนที่เราเลื่อนรถอะพี่ไม่ได้ปิดฝากระโปรงถูกป่ะ
ถูกต้อง
มันก็คงดูแปลกๆเนาะในคลิปวิดีโอที่ลูกค้าดูเมื่อกี้เนาะ
<laughs>
มันจะคงดูแปลกๆอะเนาะ
ค่ะ
งั้นปิดก่อนนะ อ๋อลืมไปมีคำชกโอเค
V Cross
เราเองยังลืมเลยคิดดูแล้วกัน
ใช่
นึกออกปะคือเจ้าของเขาใส่มา อ่ะปิด อันนี้ไม่ได้ปิดแรงนะครับปิดมันต้องปิดแบบเมื่อกี้จริงๆ
ใช่
โอเค คันนี้ตัว Z เขาจะได้ตัว auto alarm มาจากโรงงานด้วยนะครับ
นี่นะคะ
ก็คือเป็นระบบสัญญาณเขาเรียกอะไรสัญญาณนิรภัย
อ่ะ
นะครับสัญญาณนิรภัยนี้ก็จะมีข้อดีครับ
ยังไงคะ
ก็เวลาโจรมาก็เงียบครับ
อ๋อ จนไปแล้วค่อยดังเหรอคะ
โอ้ อันนี้พูดเล่นนะครับ
<laughs>
โจรขับไปถึงพม่าแล้วก็ค่อยดังอะไรเงี้ย
ค่อยดังค่อยดัง
ดีจังเลยพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ
<laughs> นี่นะคะ
ส้มชอบชวนไร้สาระพี่ไม่ชอบเลยอ่ะ
น็อตไม่มีขยับนะคะ
ส้มแล้วคนเขาจะคิดยังไงเนี่ย
<laughs>
จนมากี่โมงจนมา4 ทุ่ม
ใช่
ร้องตอนกี่โมงตี 4
แล้วก็ ตีสี่ตีห้า
อ๋อ มีปะวะไอ้ระบบเนี้ยนะ
ไม่มี
ถ้ามีเคลี้ยงแม่งทิ้งเถอะพูดตรง
ระบบของอีซูซุเขาดีอยู่แล้วค่ะ
นะ ตะขงตะเข็บนะครับดูเลยดู นะในนอกตรงกันหมด
ใช่แล้ว
โอเคไหมครับมันไม่ได้ดูแต่ข้างนอกนะมันต้องดูในนอกด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ขนาดเปิดประตูแล้วเนี่ย
ใช่เปิดประตูยังไง
แอร์เย็นฉ่ำเลยอะ
ใช่นี่ขนาดนี่เปิดเบอร์ 1เอง
คอนโซลเลี่ยมๆเลยค่ะ
ส้มเข้าไปถ่ายทีแล้วเดี๋ยวส้มถ่ายเบาะแคปอะไรให้ลูกค้าดูด้วยนะ
ได้ ได้ค่ะ
เมื่อกี้แกะให้ดูแล้วนะไม่มีความตุยหาเหวใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถูกต้อง นี่
ปุ่มนั้นในถ้าสมัยในโฆษณาเลยอ่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะซึ่งพี่ก็ไม่ได้จำผิดนะครับมันชื่อว่า Terrain Command ก็คือปุ่มปรับการปรับระบบการ ขับเคลื่อนนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซ้ายสุด Too High ตรงกลาง นะครับตรงกลาง 4 High แล้วก็ขวาสุด Too Low นะจ๊ะ ส้มถ่ายเบาะแคปอะไรต่างๆว่ากันไป
ยังแน่นๆตับๆอยู่เลยนะสภาพดีมาก
ถ่ายเบาะสภาพหนังสภาพได้อะไรต่างๆว่ากันไป
นี่นะคะ
เบาะหนังดำได้สีอะไร
ได้สีแดง
ส้มรู้ว่าได้สีแดงแพ้อะไร
แพ้อะไรอ่ะ
ได้แดงแพ้อะไรรู้ปะ
แพ้อะไรคะ
แพ้ได้ครับพี่
อุ๊ย แพ้ได้ค่ะพี่
เพราะถ้าได้ครับพี่อ่ะแปลว่าใจดีให้หมดเลย
อ๋อโอเค
ส้มเราไม่มีสาระเลยอ่ะ
<laughs>
แต่ว่าเราคันไหนถ่ายจริงจังมากขายไม่ค่อยได้หรอก
จริง
จริงว่า
อันนี้เรื่องจริง
ไหนว่าเฮ้ยคือแบบตั้งใจมากอ่ะมันจะขายไม่ได้ต้องแบบไม่ต้องมีสาระเยอะ
<laughs> ใช่
โอเคป่ะ ย้ำราคายังเนี่ย
ย้ำไปแล้ว
เฮ้ยส้มย้ำอีกทีดิ
ได้ค่ะ หนูถามพี่อ้นได้ไหม
ไม่ต้องอ่ะย้ำไปเลย
ได้เลยเงินสด 448,000 บาทเน็ตเน็ตค่ะสำหรับลูกค้าที่จะผ่อนนะคะออกรถ 8,800 บาท ผ่อน 6 ปีแค่เดือนละ 8,900 บาท
โอเค มา ลูกค้าจะมีคนถามเสมอ ดูในคอมเมนต์คลิปเก่าๆได้เลยว่าถ้าจะดาว100,000ได้ไหมจะดาว50,000ได้ไหมอ่ะตัวอย่างง่ายๆจะดาว100,000ผ่อน4 ปีได้ไหมจะดาว50,000ผ่อน7 ปีได้ไหมโอเคไหม
ค่ะ
นึกออกใช่ปะ
นึกออก
ที่แกตอบอ่ะโอเคพี่อ้นจะพูดงี้ครับได้หมดนะครับโอเคปะ นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
สำคัญคือขอให้ซื้อครับพี่
ใช่
โอเคนะจ๊ะ อ่ะเบอร์โทรน้องแอดมินส้มอุ้ยเดี๋ยวก่อน
มาโชว์ก่อน
มาชมก่อน มาดูนี่ อันนี้เหรอคะงานบุญอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
อ๋ออันนี้กระดาษไปทำบุญเขาครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ของลูกค้าเดิมครับขอโทษครับ ดู book service อยู่ครบ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ยุคใหม่ๆอ่ะเวลาเข้าศูนย์นะพี่เล่าให้ฟังอย่างนี้ละกันต่อให้ลูกค้าลืมไอเนี่ย ก็ไม่เป็นไร นะ
ค่ะ
เขาเข้าได้หมดอ่ะโอเคไหมครับเอาตังค์ไปให้เขาเขาเอาอยู่แล้วล่ะครับคิดง่ายๆแล้วเขาก็จะบันทึกเลขไมล์บันทึกว่าเราทำอะไรไปบ้างอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ค่ะ
ฉะนั้นจะบอกอย่างนี้ครับสมมติลูกค้าซื้อรถมา1คัน แล้วมันหาย
อ่า
หรือ รถตัวเองอะแหละว่าไงแล้วมันหายไปไหนไม่รู้บางคนย้ายบ้านแล้วหายก็ว่าไปนะไม่เป็นเข้าสู่เลยได้ปกตินะครับโอเคป้าคิดภาพง่ายๆเอาตังค์ไปให้ใครเอาตังค์ไปให้เขามีเหรอเขาไม่เอานึกออกไหมครับแล้วเขาก็จะบันทึกประวัติวันที่เลขไมล์อะไรต่างๆมันเป็น
ใช่
record อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับโอเคเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้ record ตัวนี้สำคัญไงรู้ไหม
สำคัญยังไงคะ
อย่างเวลาเราซื้อรถเข้าอะครับเราก็ดู record ตัวนี้เหมือนกัน
อ่า
นะครับเพราะเราก็ต้องละเอียดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะแอดมินส้มบอกเบอร์โทรลูกค้าที
แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313 นะคะหรือเบอร์พี่อ้นค่ะ 081-485-0000
โอเคแล้วก็ก่อนที่จะ bye bye กันครับถ้าเจ้าของเดิมของคันนี้ดูอยู่สมมติเจ้าของเดิมถ้าพี่เขาดูอยู่นะ
อ่ะ ค่ะ
จะบอกว่า เสียดายมากครับผมไม่ได้เสี่ยงโชคเลขรถพี่ครับ <laughs> บอกแค่นี้แหละครับพี่โอเคว่า
<laughs> โอเค
นะครับแล้วก็รอขออนุญาตอย่างที่เราคุยกันหลังไมค์อ่ะขออนุญาตรอขายได้ก่อนแล้วก็จัดสับเลขคืนพี่เขานะครับโอเคไหมตามที่คุยกันทุกอย่างเลยผมว่าพี่จำผมได้แหละนะครับโอเค
ค่ะ
อ่ะขอเบอร์โทรอีกทีว่าส้ม
แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313 หรือเบอร์พี่อ้น 081-485-0000
เต็นท์เราชื่อรถบ้านโลมาน้อยอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะจ๊ะจัดส่งรถให้ลูกค้าไม่ได้บอกตั้งนานเนาะ
ใช่
โอเคขอโทษที จัดส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้าน ทั่วประเทศทุกจังหวัด โอเคป่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมกรณีลูกค้าซื้อผ่อนโอเคแวตต้องเสียตามปกติซึ่งเมื่อกี้คำนวณแล้วว่าออกรถ 8,800 ส่ง6ปีเดือนละ 8,900 กว่าบาท
ใช่
ส่วนลูกค้าซื้อเงินสดไม่มีการเก็บแวตเก็บอะไรต่างๆเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นโอเค
โอเค
ทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นในคลิปวิดีโอนี้ทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้นเมื่อรถถึงบ้านท่าน 1,000,000% โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
มันชัดเจนมากๆครับโอเคตามนี้กราบสวัสดีไหว้สวยๆ
สวัสดีจ้า แล้วพบกันนะคะ
ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ
<laughs>
อย่าตกใจนะครับ ส้มลูกค้าตกใจหมด
ไม่ตก
ย้ำลูกค้าทีส่งรถถึงบ้านนะ
ส่งรถถึงบ้านทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะ
น่าแกจะจริงจังตลกกว่าส้ม
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ